ก็มาต่อกันในตอนที่สองนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการไปหาวัสดุที่เราจะมาใช้ในการ ทำ footing แล้วก็ทำเสาตอม่อนะครับของ ตำแหน่งที่เราจะวางเสานะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็จะมีตัวเพจนะครับ เป็นเพจเหล็ก เพื่อเพจเหล็กเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่จะเอาเสามาเชื่อมนะครับ แล้วก็ตัว J-bolt หรือ L-bolt นะครับ ซึ่งผมเลือกใช้เป็น L-bolt นะครับ สิ่งที่ผมได้นะครับในวันนี้ก็จะมีตัวเพจขนาด สิบ นิ้ว แล้วก็เป็น L-bolt นะครับจำนวน ยี่สิบ ชิ้น ก็เอาสี่ไปคูณจำนวนหลุมที่เราจะทำเลยนะครับ จากนั้นก็สั่งตัวหินกับทรายมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุที่เราได้วันนี้นะครับ
ก็วันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยการไปซื้อวัสดุมานะครับ เสียเวลาเกือบครึ่งวันนะกว่าจะได้ทำก็เที่ยงแล้วนะครับ ก็ที่ไปซื้อมาก็จะมีนะครับเพจนะครับ อันนี้ขนาดสิบนิ้วแล้วก็ J-bolt นะครับ เอ่อ ยาว สามสิบนะครับ ใส่กับเพจนะ J-bolt เนี่ยก็เอาสี่คูณจำนวนเพจไปเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลอกเหล็กนะครับ อันนี้ขนาด เอ่อยี่สิบเซนหรือแปดนิ้วนะครับ มันจะใกล้เคียงกับ ตำแหน่งของ L-bolt พอดีเลยนะครับ ความกว้างเราจะมาทำเป็นเสานะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเหล็กนะครับที่ผมจะมาสานตัว footing นะครับ เหล็กสาน footing ก็จะมี สามหุ่นนะครับ ผมใช้เหล็กสามหุ่นเพราะว่าสี่หุ่นเนี่ยผมก็ซื้อมาแต่จะทำเป็นเสานะครับ สี่หุ่นเราจะไม่ทำ footing เพราะว่าผมดัดไม่ไหวนะ มันดัดไม่ ไม่ลงนะครับ เราต้องใช้สามหุ่นนะครับทำ footing ส่วนเสาจะใช้สี่หุ่นนะครับ แล้วก็จะมีปูน หนึ่งเอ้ยไม่ใช่มีทรายหนึ่งคิวหินหนึ่งคิวนะครับ แล้วก็ปูนคอนกรีตนะครับ เทพื้นเอ้ย ปูนแดงนะครับ อีกนะครับสองลูกซื้อมาสองลูกนะครับ เพื่อที่จะมาสมแล้วก็เท ก้นหลุมนะครับ เทลีนที่ก้นหลุมนะครับ วันนี้ที่จะทำ นะครับ เดี๋ยวจะเทก้นหลุมวันนี้ แล้วก็วาง footing นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันเลย
โดยเริ่มต้นนะครับ เราก็ทำการผสมปูนลีนนะครับ ก็อัตราส่วนเนี่ยก็คือจะ ใช้หินกับทรายเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะเท ปูนลีนเนี่ยลงไปที่ก้นหลุมนะครับ เป็นตัวเป็นเหมือนเป็น เป็นพื้นให้กับ ตัว เหล็ก footing ของเราก่อนนะ เราไม่ต้องการให้เหล็ก footing ของเราเนี่ยวางบนพื้นโดยตรงนะครับ เราเลยต้องเทลีนลงไปก่อนนะครับ ลีนเนี่ยก็เป็นเหมือนตัวหน้าที่ก็คือป้องกันไม่ให้ footing หรือว่าตัวฐานแผ่เราเนี่ยสัมผัสกับพื้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างจะช่วยให้ ตัวฐานของเราเนี่ยแข็งแรงด้วยนะครับ วิธีการก็ไม่มีอะไรนะผสมปูนลีนออกมาแล้วก็เทลงไปที่พื้นให้หนาประมาณสักห้าเซนนะครับ อย่างน้อยสักห้าเซนนะครับ แล้วก็ ทำการเกลี่ยให้เรียบ นะครับ หลังจากที่เราได้การทำการเทปูนลีนเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะ เราก็ต้องรอให้ปูนเนี่ยแห้งใช่ไหมครับ ผมก็มาทำการตัดเหล็กเลยครับ ก็ตัดเหล็กขนาด สามหุนนะครับ เพื่อที่จะเอามาดัด นะครับ ทำฐานแผ่ ซึ่งความยาวเนี่ยก็ต้อง บอกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของหลุมด้วยว่าหลุมเราเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใช้จำนวนนะครับ สิบ เส้นนะครับ ต่อหลุม อย่างหลุมของผมเนี่ยกว้างยาวอยู่ประมาณสักแปด แปดสิบเซนใช่ไหมครับ ผมก็จะตัดไอ้ตัวเนี้ยยาวก็ประมาณที่ แปดสิบ เลย แล้วก็จะดัด ตรงปลายเนี่ยนะครับ ข้างละประมาณ สิบ เซนนะครับ แล้วมันก็จะเหลือความกว้างที่ หกสิบ นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะดัดเป็นตัว ยู แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ทำเครื่องดัดออกมา เป็นใช้น็อตนะครับ ที่ได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะ ว่าวิธีการ ดัดเนี่ยใช้วิธีการอะไรนะครับเนี่ย เมื่อเราได้เหล็กทั้งหมดนะครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะตัว ยู แบบนี้นะครับ เราก็ทำการสาน กันนะครับ จนได้ออกมาเป็นลักษณะ อ่า เป็นฐานแผ่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิธีการทำฐานแผ่เนี่ยก็ไม่ยากนะ เพราะว่าผมเนี่ย ทำเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะ ในความเป็นจริงนะ เขาจะมีฐานแผ่สำเร็จรูปขายด้วยนะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องราคานิดนึงนะว่าถ้าเราสู้ไหวก็จะโอเคมาก เพราะว่ามันจะช่วยลดระยะเวลาการทำงานของเราเนี่ยได้เยอะนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของเสาเองนะครับ เสาเนี่ยผมจะ ใช้นะครับตามนี้เลย
เหล็กที่ใช้ทำเป็นเสานะครับ ผมจะใช้เหล็กขนาดสี่หุ่นนะ ตัดออกมาแล้วก็จะดัดนะครับ ทางปลายให้ให้ตั้งฉากนะ ตรงนี้ยาวมาสักยี่สิบเซนนะครับ เพื่อที่จะไปมัดกับตัว ฟุตติ้งนะครับ หรือตัวฐานแผ่เหล็กฐานแผ่ของเรานะครับ
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของเสาเองนะ อย่างที่ผมได้บอก ไปตั้งแต่ต้นว่าตอนแรกอ่ะ ผมจะใช้เสาเนี่ยคือใช้สี่หุ่นนะครับ แต่ตอนแรกผมคิดว่าผมดัดไม่ไหวนะครับ แต่พอมาดัดจริงๆนะ มันสามารถที่จะดัดได้นะครับ ดัดให้เป็น อ่า เป็นแบบตั้งฉากแบบนี้นะ เพื่อที่จะเอาไปใช้มัดตัวฐาน กับฐานแผ่ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราดัดตัวเหล็กที่ทำเสาได้แล้วเราก็มาสานกับตัวปลอกเหล็กครับ ปลอกเหล็กเนี่ยผมก็จะใช้ขนาดที่ใกล้เคียงกับตัวตำแหน่งของ elbow มากที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวแปด แปดนิ้วนะ ขนาด แปด นิ้วนะครับที่ใช้ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องความสูงของเสาแต่ละต้นเนี่ย มันก็จะไม่เท่ากันนะครับ เราต้องวัดว่าความสูงของ เอ่อ ดินที่เราขุดลงไปของแต่ละเสาเนี่ย มันลึกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้เสาของแต่ละตำแหน่งก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าตัวปลอกเหล็กของผมเนี่ยที่ผมเลือกใช้มันจะใกล้เคียงกับตำแหน่งของ อ่า รูที่เราร้อยตัว elbow นะครับ นะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าเสาแต่ละต้นจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ในความเป็นจริงถ้า ทำได้เนี่ยผมก็อยากให้ขุดดินเนี่ยลึกให้เท่ากันนะ นะครับ มันก็จะได้เสาที่เท่ากันออกมานะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะได้เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับทำ footing มาทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับก่อนที่จะวางตัวฐานแผ่แล้วก็ตัวเสาตอม่อนะครับ รวมถึงเพจเนี่ยผมก็จะทำการวัด แนวนะครับจากแนวบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการหาตำแหน่งการวาง แนวเสานะครับ แล้วก็ทำการตีผังนะครับ ตอนนี้จะเป็นการตีผังครับ ซึ่งการตีผังเนี่ยเป็นการที่จะ เป็นการวางแนวรวมถึงระดับของ เพจต่างๆนะครับ เราจะมาอ้างอิงจากแนวที่เราทำการตีผังนี่แหละครับ จากนั้นผมก็จะเซตระดับนะครับ โดยใช้สายยางน้ำนะครับ เซตระดับของ แนวเสาที่เราตอกลงไปนะ ที่เราจะตีผังเนี่ยให้เท่ากันทุกจุดนะครับ ทุกตำแหน่งโดยรอบเลยนะครับ เมื่อเซตหลุมแรกเสร็จนะ ผมก็จะถ่ายระดับจากหลุมแรกมาหลุมที่สอง แล้วก็มาทำการเซตระดับแนว แล้วก็ตีผังนะครับ เป็นไม้ที่ มาวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการขึงเอ็นนะครับ โดยเอ็นที่เราขึงเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเซตแนวนะครับ แนว แนวการวางเสาของเรานะครับ โดยการที่เราก็จะดิ่งนะครับ ตัวลูกดิ่งลงไปที่พื้น จากแนวที่เราวัดจากเสาจากด้านบนของแนวบ้านมานะครับ แล้วเราก็จะขยับ ตัวเส้นเอ็นนะครับ ให้มาสัมผัสกับตัวแนวดิ่งนะครับของเรา จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งแรกผมก็จะวัดไปหกเมตรเลยครับ ตามแนวยาวตรงนี้นะครับ เมื่อหกเมตรแล้วนะครับ ผมก็จะดิ่งนะครับ จากแนวเสาที่เราดิ่งมาจากด้านบนนะครับ ให้เอ็นเนี่ยมาสัมผัสกับแนวดิ่งของตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นแนวหกเมตรที่ ได้แนวขนานกับตัวบ้านนะครับ นี่ครับจากตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่มีความยาวหกเมตร พอดีเลยนะครับ
นี่นะครับหลังจากที่ผมได้แนวแรกแล้วนะครับ เป็นแนวที่เป็นแนวหกเมตร ที่เราวัดจากแนวตัวบ้านออกมานะครับ เป็นแนวนี้นะครับ ซึ่งแนวนี้เป็นแนวแรกนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมัดเอ็นไปนะครับ นะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ ห้อยห้อยด้วยหินเหมือนเดิม ทีเนี้ยเราจะมาหาฉากครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าไอ้จุดที่มันผ่านจุด ตัดหกเมตรพอดีเนี่ย ตรงเนี้ยมันได้ฉากหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้ฉากเนี่ยมาวัดนะครับ แล้วก็ทำการปรับ นะครับ ปรับแนวทั้งสองฝั่งเนี่ยให้มันได้ฉากนะครับ
ซึ่งวิธีการหาฉากนะครับ ผมก็จะใช้ตัวฉากสามเหลี่ยมของเรานี่แหละครับ ในการทาบแนว เอ็น หกเมตรก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตัว แนว เอ็น ด้านกว้างนะครับ สี่เมตรห้าสิบของเรานะครับ ให้ได้ฉากนะครับ ผมก็จะปรับทั้งสองฝั่งนะ ทั้งฝั่งผมและอีกฝั่งหนึ่งจะให้น้องชายเป็นคนปรับนะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้ตั้งฉากกันแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ผมก็จะทำการวัดระยะนะครับ จากตำแหน่ง หก เมตรตรงนู้นเนี่ยมาที่ สี่จุดห้า นะครับ เราก็จะได้ตำแหน่ง สี่จุดห้า ที่ตั้งฉากกับ หก เมตร ฝั่งนู้นพอดีเลยนะครับ แล้วเราก็ดิ่งตำแหน่งของ สี่จุดห้า เนี่ยลงไปที่ตัวด้านล่างนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็แค่ทำการวัดระยะ หก เมตรนะครับ ความยาวแล้วก็ สี่จุดห้า เมตรนะครับ ของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอาสองฝั่งนี้มา ชนกันนะครับ มันก็จะได้ตั้งฉากกันนะครับ
นี่นะครับ หลังจากที่เราเซตแนวให้ได้ตั้งฉากกันแล้วนะครับ ตรงนี้จะตั้งฉากนะ แล้วตรงนู้นผมก็เซตไปแล้ว ตั้งฉากหมดทุกจุดแล้วนะครับ นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะทำการดิ่งนะครับ ใช้ลูกดิ่งเนี่ยดิ่งลงไปแล้วก็หาตำแหน่งนะครับของเสานะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมเสานะที่เราจะมาวางนะครับ และจะเป็นตำแหน่งของเสาด้านล่างที่ผมมาร์กจุดดำๆไว้นะครับ ตรงนั้นเป็นตำแหน่ง อของเสาเรานะครับ แล้วทีนี้เราจะได้ตำแหน่งของการที่จะวางตัวเสาตอม่อที่เราสานไว้นะครับเนี่ยครับ ผมจะทำตำแหน่งไว้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวฉากกันนะครับ ตั้งฉากแล้วก็จะไปดิ่งลงไปด้านล่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวฐานแผ่แล้วก็ตอม่อลงนะครับ
จากนั้นครับเราก็เริ่มเอาตัวฐานแผ่นะครับ ที่เราสานไว้กับตัวเสาตอม่อเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็วาง ตำแหน่งของเสาตอม่อนะครับ ให้ตรงกับตำแหน่งที่เราทำการวัดไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับทำการมัดตัวฐานนะครับ ของตัวเสาของเรานะครับ ยึดกับตัวฐานแผ่เลยนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ได้ทุกจุดแล้วนะครับ เราก็เอาตัวเพจนะครับ เข้ามาวางนะครับบนตัวเสาตอม่อของเรา แล้วก็เซตระดับนะครับจาก N เนี่ยลงไปให้เท่ากันทุกต้นนะครับ ทุกต้นที่เราทำการวางเพจนะครับ หรือให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว ตัวเพจเนี่ยเรายังสามารถที่จะปรับระดับขึ้นลงได้อีกนิดนึงนะครับ
นี่นะครับ หลังจากผมวางเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราต้องดูด้วยนะครับว่าแนว นะครับ ที่เราดิ่งลงไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแนวที่เราต้องดิ่งลงไปดูว่านะครับ จะเป็นแนวเสาที่เราจะมาตั้งนะครับ แนวเสาที่เรามาตั้งตรงนี้ว่ามันเพียงพอหรือเปล่า ถ้าเกิดเราไม่ดิ่งเนี่ยมันอาจแนวเสาที่เราต้องวางอาจจะอยู่ขอบอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ได้นะ มันต้องลองดิ่งดูด้วยนะครับ ว่าตำแหน่งเนี่ยมันได้ไหมนะครับ อันนี้ผมลองดิ่งดูนะมันอยู่ตรงนี้นะครับ เสาหกนิ้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอดีเลย ได้นะประมาณนี้แต่ถ้าไม่ได้ไม่อยู่ตรงกลางเราอาจจะต้องขยับ นะครับ ขยับทั้งฐานเนี่ย ไปให้มันพอดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาเท เอ่อ เท footing นะครับ แล้วก็ทำแบบเพื่อต่อตอหม้อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้ครับสำหรับ อี พี นี้น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เรามาดูตอนตอนหน้านะครับ